าม
รอดแล้วใช่ไหมวะ เวรแล้ว
ที่อะไรวะเนี่ย
ไฟดับอีก
ไฟดับ เวนครับไฟดับอีก พ่อ <laughs> ผีพ่อ
ประเด็นแม่งไอ้เหี้ยที่กูว่ามันต้องซวยเหี้ยอะไรสักอย่างไอ้แต่เจอผีแม่งทั้งเรื่องมึงคิดดูแค่นั้นแหละตั้งแต่เริ่มต้นละ มึงเจอผีบ่อยมาก
มันอันนี้ให้ทำอะไรวะ
ปิดวาล์วปิดวาล์วปิดวาล์ว
หมุน วาล์ว6 อันแล้วมืดจัดเลยเฮีย แล้วกูไปทางไหนล่ะกูมองไม่เห็น
กูก็ไม่เห็นเหมือนมึงก็แหละ เนี่ยวาล์วมันจะเป็นท่อขึ้นมาเว้ยเห็นไหม เนี่ยวาล์วมันจะเป็นอย่างนี้นี่วาล์วอันนี้คือวาล์ว มึงต้องไล่ปิดวาล์วเฮียเนี้ยทั้งหมด10 อันไอทั้งหมด9อันไอ6อัน แต่กูหาสุดท้ายไม่เจอไงประเด็น แล้วผีท่อแม่งมันจะเดินเลาะ
ขึ้นนี้ยังไงวะ
เดี๋ยวกูไปหาเปิดวาล์วก่อน เนี่ยแกผีไหม สัตว์กูแตก
ชื่ออะไรวะเนี่ยเอ้า เกิดตรงนี้เหรอ
เอามึงก็ตายเหรอ
ไม่ได้ตายกูวิ่งมาตรงนี้
เฮียมันมาเดี๋ยวเก็บขึ้นไป
มองไม่เห็นนี่อะไรเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยผีดักเกิด มาถึงก็แกลบ
ต้องไปทางไหนวะ แล้วมืดชิบหายเลยแม่
นี่เสียงข้างๆมันต้องไปทางนี้
วาวเอาวาวนี้เปิดไปแล้วนี่ เฮ้ย มืดชิบหายเลยเอ้ย
วาล์วที่2กูเปิดละ
มืดจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย ไม่เห็น
ประเด็นนี้แหละเฮียกูเลยหาไม่เจออะ
อ๋อเดิน เดินเร็วไปแม่งไฟมอง มืดจังวะตรงนี้
เฮียผีเจอกู ทำไมวะ
กูมองกูวิ่งอยู่ที่เดิมอยู่ตรงเนี้ย เขาไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยสัตว์
มึงทำเฮียอะไรเนี่ย
มึงดูดิตรงไปตรงเนี้ยมันมืดเว้ยมึงเห็นปะ
เนี่ยมึงก็เลี้ยวนี่ไง
มืดมาก
รั่วเลย
ขึ้นทองนี่ไง กูอยากรู้มึงดับเบิลคิวได้ไหม
เฮียผี ผีผีมาผีมา
มาดิสัตว์ มาดิกูรอให้แล้วกูไปเลย
โอเควาวสาม
เสร็จอันนี้ก็จบแล้ว
หมดไอ้ปลดวาล์วนี้ก็หมดแล้วใช่ไหม สี่ละ
มันอยู่นี้มันอยู่นี้มาแล้ว แล้ว
รอไว้มึงรอไว้กูหาก่อน
ตุ๊ก ว้า
ไอ้เหี้ยเอามา
เย้ไม่รอดว่ะ
เป็นตัวล่อโดนผีกัดเหรอเนี่ย
เอ้ยจุกไม่ได้ว่ะ
มันจะมีท่ออยู่เว้ยข้างๆมันจะมีที่ขึ้นอยู่ ไอ้เหี้ย กูก็โดนเพื่อน
ขึ้นทอง
ไม่แต่
ขึ้น
มึงยืนตรงเนี้ยมึงรอดนะเว้ยเกมเนี่ยตรงเนี้ยมึงล่อมันแถวนี้ก็ได้ถ้ามึงยืนไม่ได้ยืนอยู่บนน้ำอ่ะมันก็หลอกไม่ได้เว้ย มันหลอกได้แค่บนน้ำ
นี่มันอยู่นี่นี่ มาดิสัตว์ แค่ น้ำตาที่ไหลรินมา ยังรู้ว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฉันยังลืมเธอไม่ได้ ฉันยังลืมเธอไม่ได้ พอยัง
เหี้ยผีเจอกูอีกสัตว์เอ้ย ตายแล้วกูอ่ะ กูโดน
ล่าสุดชนกำแพงมาแล้ว ไม่วาวนี่เปิดแล้วนี่หว่า แค่ น้ำตาที่ไหลรินออก
เหี้ยแม่งเจอกูอีกไอ้สัตว์เอ้ยผีเหี้ย แม่งกูเป็นคนโดนเลยวะเนี่ยรอบเนี้ย ผีดักเกิดกูแยะ
มานี่ เฮ้ย ไหนว่ามันขึ้นไหนว่ามันรอดไงไอ้เหี้ยกูก็เชื่อมึงง
นี่รอด
รอดที่อะไรกูไปยืนอยู่ข้างๆมันมาแล้ว
เห็นไหมมันก็หลอกกูไม่ได้เห็นไหมกูยืนอยู่กับมันเนี่ย
เมื่อกี้กูยืนอยู่ข้างบนเนี่ยกูยืนอยู่ข้างในเนี่ยแบบเนี้ย แม่งมันเอากูเลยนะเว้ยเนี่ยกูยืนอยู่เนี้ย
รอดแค่ตรงนี้ 55
มันเอากูสุดเลย
มันรอดแค่ตรงนี้รอดแค่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวมึงต้องล่อมันอยู่ตรงนี้เว้ยเกม
เออ อะไรนะ
ยืนดูหน้ามันอยู่เนี่ย
อะไรว่าไงวะน้อง
เอาไอ้เหี้ยไปแล้ว
วันนี้น้อง ฟิวไปตรงไปดิ
มันจะมีท่อให้หลบ
ว่ามันล่อกูแน่สัตว์
มีท่อให้หลบ เนี่ยเมื่อกี้กูอยู่แถวๆนี้เนี่ย ใช่ป่าวะ
มันมีท่อที่มีบันไดอะเกมอะไรก็หลบได้
นี่ไง กูเข้าท่อแล้ว
แล้ววาวกูหลายสัตว์ภารกิจเนี่ยมาหาวาวช่วยกูเนี่ยไอ้เหี้ย จะจบเกมเนี่ย
แตก
<laughs> ชีวิตเหี้ยคนจะจบเกมกับกูไม่ยังแตกไม่หยุดเลย เหี้ยมึงได้กี่วาวแล้วเพื่อน
กูได้วาวเดียว
มึงว่าหนักกว่าเดิมอีกนะตอนเนี้ย หนักกว่าตอนที่กูนั่งเล่นคนเดียวอีกแล้วเว้ย
น้ำตาที่ไหล
โอเค แม่งไม่เจอไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเกมมึงทำเหี้ยอะไรน่ะ
โอ้โห เหี้ยเอ
ไอ้เหี้ยรอบกูแล้ว
้ยเจอกูบ่อยแท้ไอ้ห่า
แม่งเอ้ย แล้วทำไมกูเดินมาเห็นมึงพอดีแล้วกูก็โดนหลอกตามมึงวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกลับมาแม่งไอ้สัตว์ มึงทำเหี้ยอะไรน่ะ เหี้ย
มึงตรงไปก่อนมึงตรงไปก่อน
พี่
ไปก่อน
นี่กูให้มาแบกหรือมาแจกกับกูเนี่ยเพื่อน
ลง
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวดิมึงตรงไปได้ไหมน่ะตรงได้ไหมน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว เหี้ยเอ้ยแม่งเจอกู แม่งกูโดนหักคอดังกรอบเลยสัตว์ มันอาจจะอยู่ฝั่งที่มันวิ่งเข้าไปก็ได้นะเว้ยเมื่อกี้ ท่อ เวลาตายพี่หันซ้าย เวลา
ผมจำไม่ได้
ฮะอ๋อมันตรงนั้นมันไม่รอดเว้ยมันเดินขึ้นมาได้เว้ย เดินขึ้นมาได้
ไอ้เหี้ยเกมเราเนี่ย ดังกรอบเลย
ว่ามันอยู่ตรงที่มันอยู่เว้ย ตรงที่มันเฝ้าอ่ะ โอ้โห เฮ้ย อ่า เดี๋ยวมา
เอาไงดีวะเฮ้ยเพื่อนเราแม่งมนุษย์สองคนกับผีหัวคุ้ย
เปลี่ยนที่ ไปเลย ไปเลย ไปเลยเรียกไปเลย เนี่ยอยู่เนี่ย
ไอสัตว์กูอีก
มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วฟิวกูรออยู่เพื่อน
กูคือผีที่ไม่มีวันตาย
มันอยู่กูนี่
สู่สู่พี่55
โอ้
ฟิว
ไหนกูหาวาวอยู่
นี่มันอยู่กูนี่ เดินไปแล้ว
อยู่กับกูดิ
ไอ้เหี้ยมันดักเกิดมันไม่ให้ไปตรงนั้น
เหี้ยผีกูอีเจ็ด
ฟิวฟิวฟิวมึงมานี้ก่อนมึงมานี้ก่อนมาที่กูก่อน มาที่กูก่อน มาที่กูก่อน กูรอให้ มึงมาที่กูก่อน
มึงขึ้นไปพี่อะไร
เออมึงขึ้นเออมึงขึ้น เออมึงขึ้นมึงเออมึงขึ้นไปก่อนมึงขึ้นไปนะ มึงเดี๋ยวมึง รอจังหวะนะรอจังหวะนะรอจังหวะวิ่งซ้ายเลยนะ อยู่ไหนวะ
เข้าไปเปิดเลยเข้าไปเปิดเลย
ที่ไหนวะ วาวอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้โห ยังไม่ดักมันดักตรงนี้เว้ยตรงวาวเลย เฮีย ทำไงวะ
มาเล่นกับกูนะ
ไอ้ผีเว้ยต้องล่อป่ะไอ้ฟิวมึงอยู่ ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวกูล่อวิ่งไปไกลด้วย
กูสุดทางเลยเว้ยตอนนี้กูอยู่สุดทางเลย ไล่กูแล้วมันไล่กูมันไล่กูมันไล่กูมาสุดทางมาสุดทางมึงเข้าไปเลยวาวนั้นน่ะมึงเข้าไปเลย มาไกลมากมาไกลมาก ไม่มึงขึ้นมาได้ด้วยไอ้สัตว์ กูก็นึกว่าแบบกูแม่งวิ่งมาโคตรไกลเฮียมึงขึ้นมาได้ไงวะ ได้ไหมได้วาวไหม
แม่งดักอะดิเชี่ยมันดักอยู่นี้เลยมันไม่ไปไหนเลย เออ หัวกูไอ้ เห็นไหมมันกลับไปเฝ้าแล้วเห็นปะ เหี้ย ไม่ใช่ว่า มันดักเรา
แล้วทำไมต้องเป็นกูวะเหี้ย
แม่งดักเกิด
นี่แหละประเด็นน่ะไอ้เหี้ยกูใช้เวลานานจัดกับไอ้ผีคุยเนี่ย
ฟิวขึ้นท่อนี้ไปก่อนฟิว นี่ไปอยู่ในท่อนี้ก่อน ไปขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวกูล่อให้อ่ะ
เจอปะ กูตามมากูตามมา
มาท่อนี้ท่อนี้ขึ้นมาขึ้นมา เห็นไฟไหม ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ออกไปได้ไหม
ออกได้ออกได้
มันอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นนะ
อยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว บุคคลนี้มันไปไหนวะ นึงนะ พี่อย่าลงมานี่
กูก็หาเหมือนกันเว้ย ไอ้เหี้ยถ้าหาไม่ได้ก็ไม่จบสักทีอ่ะ
มันว่าโอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันเดินไปนู้นแล้วมันเดินไปนู้นแล้วมันดูไปนู้นแล้วฟิวไปหาอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่มี
แสดงว่ามันอยู่ตรงนั้นว่ะ
เกกูเจอวาวนึง
เออกด สวยสวยว่าน่าจะตรงตรงนั้นน่ะทางตรงอ่ะทางตรงไปยัง
เฮ้ยมันเจอกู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 
ทางตรงนู้นน่ะ ทางตรงไปนู้นน่ะ ขึ้นมาขึ้นมา
เฮียไม่ทันว่ะ กูว่ากูต้องโดน กูหลบขนาดนี้มึงยังเจอกูอีก วิ่งมาไกล ไอ้เฮียอีกอันสุดท้ายละ ประเด็นคือเกมเฮียที่แม่งเอาไว้ให้ใครเล่นไว้สัตว์ คือแบบแม่งวาวแม่งก็หายากจัด
แม่งมันมืดเกินเว้ยปัญหา เฮียมันเดินมาแล้ว
กูเจออีกแล้วเฮีย
มันเลี้ยวขวาไปนี่หว่า
เจอกูมันเจอกูมันเจอกูมันเจอกู
ใช่ป่าวะ
นี่ไงมันเอากูจริงด้วยไอ้เฮีย มันมาจุดเกิดมาจุดเกิดเกม มันมาจุดเกิดเลยมาจุดเกิดเลย
วิ่งหาอยู่
กูดึงไว้อยู่กูดึงไว้อยู่
เที่ยซับซ้อนเกิน
มึงหาเจอไหมหาเลยล้อหาเลยล้อหาเลยมันอยู่จุดเกิดกับกูกูล่ออยู่
อยู่
ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่หาฟรีเลยหาฟรีเลย หาเดินหาชิวๆเลยเกมเดินหาชิวๆเลย
โลไว้ ไปหนึ่งไปหนึ่งกำลังเดินหา
มันเจอกูเกียนอยู่มันเจอกูเกียนอยู่ เฮ้ย ย่า
ได้โง่ โอนไปดิพลาด ที่อะไรอีกอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ รับบันไดที่อะไรวะ
วัตถุประสงค์รับบันได
วางบันไดตรงไหนอ่ะ รับไปแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไงข้างหลังข้างหลังนี่
รับหรือเปล่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้
กดไม่ได้
โอเค
ขึ้นไป
จบ ประเด็นแค่หาวาวเฮียนั้นไม่เจอแค่นั้นแหละ
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
เด็กนักเรียนเหี้ยอะไรลง
บ้านมึงน่ากลัวกว่าไอ้นี่ไอ้ดิ
กลับมาแล้วนะแม่
อ้าวลูก กลับมาแล้วเหรอ
อย่าบอกนะ
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
ไอ้เหี้ยมึง เจอในบ้านอีกอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
แม่เป็นผีกูว่าเนี่ย
จ้าขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันอาจจะจบแล้ว
ครับแม่
แม่เป็นผี ละ
มาลูกมากินข้าว
มากินข้าวแล้วไงต่อ
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
แม่แดกกู
จ้า ฝันดีนะลูก
เนี่ย เฮ้ย ฝนตก
แม่โลก นอนแล้ว
ทำไมฝนเป็นสีแดงวะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
เย้
ได้รับตาแล้ว จบแล้ว
เย้จบแล้ว
จบแล้วเพื่อน โอ้ กระจอก
ทำไมไม่มีถ้าไม่มีคนล่อให้นะเฮียผีเฮียไม่ชอบดักเกิดจัดเลย
จบแล้วเพื่อน
แม่งเก่งเก่งแค่กับแบบว่าผีดักเกิดนั่นแหละ
เออ อยากจริงเฮีย อยากไม่หยุด อันนี้ออกได้เลยปะ
ออกได้เลยครับออกได้เลย
อาชีพเมนต์มันเด้งแล้วไงเคลียร์แล้ว
ตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอ
หาอันใหม่